ครับวันนี้นะครับครัวลุงต่ายนะครับ ทำลาบปลาคังนะครับ ตัวประมาณกิโลกว่าๆนิดๆนะครับ นะครับลาบปลานะครับ ลาบปลาคัง ครับเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้มนะครับ ต้มปลาคังเหมือนกันนะครับปลาคังปลากดคังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่าย
อยู่เด็กซักก็ไปนอนโรงพยาบาลนี่นะ
ครับ มาทานกันนะครับ
รินรินไปเอาจานมาอีกเด้อ
มีไข่เจียวนะครับมีอ่อมเนื้อ
เอาจานไม่พอได้ดิ
ส้มตำนะครับ
จานบ่พ่ออย่างนี่คงลิ้นแหม
ผักชีลาวนะครับ บำรุงดีแท้
นี่ต้นนี้คงลิ้นนะแหม
โดยครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์บำรุงดีแท้
หนูจะไปนั่งพุ่น หนูข้าวเหนียวอยู่แล้ว
บายครัวลุงต่าย
หนูข้อข้าวเหนียว
วันนี้มาไกลถึงอุบลนะครับ มาที่สามชัยนะครับ ที่อุบลนะครับ มาส่งน้องพินนะครับมากินเกาเหลาข้าวเปล่านะครับ บำรุงดีแท้นะครับ ฝนตกรินๆนะครับวันนี้ นะครับ บายครัวลุงต่ายบำรุงดีแท้
ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย
การย่างซี่โครงนะครับไฟร้อนๆนะครับ กับย่างหมู บำรุงดีแท้ด้วยครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์
นั่นเหรอ ลูก
นั่งขากินเนื้อย่างแต่ว่ากินข้าวแล้วเพิ่นว่า
ดีแล้วมาหลายเลย
สวัสดีครับครัวลุงต่ายเขานำเสนอนะครับวันนี้ ย่างซี่โครงนะครับ ใช้เตาแก๊สนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ด้วยนะครับบำรุงดีแท้ ซี่โครงย่างบายครัวลุงต่ายบำรุงดีแท้ ซี่โครงหมูนะครับวันนี้นะครับ คุณยายเพิ่ง ทาหน้าเสร็จนะครับอาบน้ำทาหน้านะครับเดี๋ยวมากิน ย่างนะครับ บำรุงดีแท้ครับ นี่ซุปหางวัวนะครับร้อนๆเลย ซุปหางวัวร้อนๆกับข้าวสวย บำรุงดีแท้บายครัวลุงต่าย บำรุงดีแท้ สวัสดีครับวันนี้นำเสนอนะครับย่างก้อยหมูนะครับ ต้มไก่นะครับ
บ่มีก็ หลอดดูดเอา
ปลาดุกย่างไส้กรอก
ตำบักหุ่ง
ส้มตำ นะครับ
นั่นแหละเอาแก้วกาแฟ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ในช่อง YouTube TikTok Facebook ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ สวัสดีครับวันนี้ครัวลุงต่ายนะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวที่บางกูนะครับ เตี๋ยวเนื้อนะครับ เนื้อนะครับเนื้อลูกชิ้นน้ำตกนะครับ อืมนะครับ ร้านนี้คนเยอะมากรอตั้งนานนะครับเดี๋ยวจะได้ทานนะครับที่ปังกูนะครับบำรุงดีแท้นะครับโดยครัวลุงต่าย ครับวันนี้ครัวลุงต่ายเขานำเสนอนะครับ หมาน้อยนะครับ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับเป็นเครือเครือ เรานำมาคั้นนะครับ แล้วก็ปรุงนะครับใส่คล้ายๆพวกเครื่องลาบเครื่องอะไรนะครับใส่ไปนะครับ หมาน้อยนะครับ บำรุงดีแท้ หมาน้อยบายครัวลุงต่าย สวัสดีครับนี่ครัวลุงต่ายนำเสนอนะครับทำ ลาบเป็ดต้มเป็ดครับ บำรุงดีแท้ ครับ ปิ้งปีกกับหัวเป็ดนะครับเออ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ บำรุงดีแท้ ครับ ปิ้งปีกกับหัวเป็ดนะครับเออ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ บำรุงดีแท้ ครับเสร็จแล้วครับ ลาบเป็ดต้มเป็ด บำรุงดีแท้บายครัวลุงต่ายนะครับ นี่ลาบเป็ด ต้มเป็ด มีผักด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ครับวันนี้มากิน เกาเหลาเลือดนะครับ อยู่ศรีเกษนะครับร้านข้างๆตลาด โรงเกลือ หอมมากเลยครับน้ำซุป บำรุงดีแท้เลย ตัวนี้เขาเรียกคั่วตับนะครับคั่วตับหมูนะครับ เราจะทำเกาเหลาทานกันนะครับ หรือเป็นใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ บำรุงดีแท้บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ บำรุงดีแท้ ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลานะครับ ใส่เครื่องเทศเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วตับ เส้นเล็กบำรุงดีแท้บายครัวลุงต่ายนะครับ บำรุงดีแท้ จุนะครับนี่ สดๆนะครับ บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ซอยจุนะครับ จุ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 กับเพี้ยแจ่วเพี้ยขมขม บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์ ครับวันนี้นะครับ ครัวลุงต่ายมาเยือนนะครับ หมูหันนายโอชานะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ จุดไฟอยู่นะครับเป็นเตาย่างนะครับตัวนั้นนะครับเตาหันนะครับ บำรุงดีแท้เลยนะครับ ครับวันนี้ ต้มอึ่งนะครับ บำรุงดีแท้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์
เมื่อเช้าพ่อใหญ่ป่องถาดหนึ่งดิ้นถาดหนึ่ง
ปิ้งอึ่งครับผิดฤดู
ไปเก็บถาดลงมาแล้วไปหาพ่อใหญ่ป่องพ่อใหญ่ป่องเราพาไปเส
บำรุงดีแท
เมื่อแล้วแล้วว่ะ
้
เรียบร้อย
จุนะครับนี่ สดๆนะครับ บำรุงดีแท้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ซอยจุนะครับ จุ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 กับเพี้ยแจ่วเพี้ยขมขม บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์ ครับวันนี้นะครับ ครัวลุงต่ายมาเยือนนะครับ หมูหันนายโอชานะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ จุดไฟอยู่นะครับเป็นเตาย่างนะครับตัวนั้นนะครับเตาหันนะครับ บำรุงดีแท้เลยนะครับ
เมื่อเช้าพ่อใหญ่ป่องถาดหนึ่งดิ้นถาดหนึ่ง
ปิ้งอึ่งครับผิดฤดู
ไปเก็บถาดลงมาแล้วไปหาพ่อใหญ่ป่องพ่อใหญ่ป่องเราพาไปเส
บำรุงดีแท
เมื่อแล้วแล้วว่ะ
้
เรียบร้อย
ครับวันนี้ ต้มอึ่งนะครับ บำรุงดีแท้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์